สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว น้ำตบ KISEKI น้ำตบที่เขาบอกว่าให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้าเรา ซึ่งเราเป็นคนผิวหน้าแห้ง เวลาเนี้ยจะแห้งที่หน้าผาก เพราะว่าเป็นคนผิวหน้าแห้ง วันนี้เราจะลองตบกัน เพิ่งได้มาเมื่อวาน เมื่อคืนได้ลองใช้แล้วกับเมื่อเช้า จะบอกว่าใช้แล้วให้ความชุ่มชื้นจริงๆ ก็น้ำเขาก็จะออกใสๆ ไม่มีกลิ่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หยดไปสักห้าหยด แล้วก็ ตบไปที่หน้าผาก แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นที่คอด้วย คอจะได้ไม่เหี่ยว เพราะว่าอายุเยอะแล้ว ต้อง บำรุงกันนิดนึง เห็นไปดูรีวิวของ ไปดูไอ้เนี่ยของมาดามแพมอะ แล้วเขาบอกว่าเขาใช้ก่อนแต่งหน้า ซึ่งจะทำให้เครื่องสำอางติด ก็เมื่อเช้าก็ลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าแป้งติดดีนะ แต่เป็นคนที่ผิวหน้าแห้ง ผิวหน้าแห้ง ก็ได้ลองใช้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ราคาไม่แพง ราคาเป็นมิตร อยากให้ทุกคนได้ลองใช้ของดี ไม่จำเป็นต้องแพงมากค่ะ ให้ทุกคนได้ลองใช้ค่ะ ขอบคุณค่ะ